สวัสดีพี่น้องครับผม พามาเล่นน้ำห้วยครับ มาหาปลา เป้าหมายคือหกแต่เนาะ นะครับ ไปไล่ปลามารวมอยู่หม่องเดียว หญ้าออกอย่างหนาเลย สิไหวบ่ล่ะนี่ ไล่ปลามาก่อน เดี๋ยวจั่งเอาหญ้าขึ้นเทื่อเดียว ไคอยู่ดอก ผักปอดเราขึ้นง่ายอยู่ แต่ว่าขี้เลนอย่างหลายมันนะ
เห็นพอดีเอามาเหรอ เอาไปก็ไม่ได้ใช้หรอกครับ เห็นไปไปก็มีแต่คนอื่นใช้หมดเลย เออ ทำไปยังเรียกกันวะ ทำไปก็หนักแค่นั้น
เอาผักตบขึ้นแล้ว สอนขึ้นมาเลย พวกนี้เอาขึ้นแล้วที่นี่
แต่ต้นแล้วปลานี่ผม
อ๋อ
ปลานี่มันไม่มีแล้วบัดนี้
สูนหลายอยู่ปะ ใหญ่ <laughs> คันเอาแบบนี้มันสิได้สองสามหม่องอยู่นี่
เอาลงอยู่
เอาบ่เมื่อย
เออ เขาบอกเอาเถอะ
มันเป็นหยัง
สมองกำลัง
เอ้ย ปลาสิออกเด้อ เอาไม้เสียบไปได้ที่ละ
นั่นบ่หอย เพิ่นสิบ่หอยอยู่บ่
ตำทาน
ไปเกี่ยวนี้
เออ มันเดี๋ยวกินบ่อน มันกินกระเปื้อ
มันกินเตี๋ยวมันลุกไป สิไปเอาได้ไง นี่ก็มีไม่น้อย
หลายเบอร์นี่
เยอะมากอีก
โอ้ย ลองว่าอันแนวสอนปลามานำเนาะ
ใส่ปลา
โอ้ย ปลาบ่ตื่นง่ายดอก กันที่ตมหลายปาน เออ มันมีหม่องอยู่ มันมีหม่องอยู่
ไอ้ดอกกูเอามาแสมา
นี่ไง อนาคอนด้าป่ะ ป้ายขึ้นมาเกี่ยวคอพยุงเด้อ โอ้ย หมุนก็ไปใต้ไหม ใต้นะหม่องน้ำไหม ไปแล้ววะ เต้นโปปาโปปาเนี่ยก็บ่ได้เด้ เบิ่งใหญ่ เอาแค่เสี้ยวเดียวนึงมัน ต้นปลายหญ้าพวกนี้ ซ้ำกันกับตากเอาขี้ตมขึ้นมานำ
รุ่นบ่คิดตัวหรอ
น้ำหลายปานบ่ได้คืนเท่ากัน
อุ้ย สิได้แพ้ปาน
นี่อิหยังนั่น ปลาตัน
ถามเลยที่ดูสิเด็ดเลี้ยงคอ
นี่บ้านเห็นลูก
ครับครับ
ของผมสีเหรอ
ทำไหนแต่เช้าเลย ผมว่าไปเปรียบ มาแบบห้องพักก็เสียที่หรอก
มันทีมันเลย
แล้วก็มองแงบแงบให้เรื่องข้างหลังนี่ปากกู
มันจะตัวทั่วไปเลย จากนี่นะฮะ
นี่มันเป็นสีเรื่องหมดเลย
ผักปอดนี่มันก็ของแท้อยู่เนี่ย ฮากผักปอดนี่มันซ้ำมันอุ้มขี้ตมไว้
หมอต้มหมอหยังนี่นะ
อุ้ม อุ้ม
มาบนฝังอยู่กินเนี่ยหรอ
เอ้ย อย่าปล่อยทีละ ปล่อยแค่นี้
เป็นรั่วไปเลยเนาะ เขา รั่วบัดพักก็ช่วยหาเลยตัวเดียว
เอาไปทำละไปเอา
อ๋อ เอวน้องงุ้ย งุ้ย น้องงุ้ยบนนี้ก็มี ไป
พอแต่ว่าบางเทื่อก็เฮาซาวขึ้นมา มันอาจติดขึ้นมา แหก็ฟูไปนำขี้ตม ส่วนๆ ขึ้นมาเรื่อย
ไอ้หยังอยู่ที่นั่น มันออกหันมาตรงนั้น มันขาดเลย
มัดเชือกไว้นี่ อย่างนี้ อย่างนี้
ปลาขาวใหญ่บ่
มันขาดตรงนี้ครับ มันหมุนกัน
ศูนย์ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ปลาขาวใหญ่
ปลาต้นจะได้อะไร
เอาหญ้ากับเอาผักปอดใจสิดีกว่ากันนั่น ดูผักเกษตรบ่ได้เด้
มันหยังมันต้องไปหมุน มันคนไปเหี่ยก่อนเดียว เอาต้นนั้นเนาะ เอาต้นแข็งเนาะ เฮ็ดเนาะ อันเหงามันลงไม่ไหว เอาเด้อ
เฮ้ย
โอ้ย มันเศร้าติดปลาแล้ว
ปลาตรอง เอ้ย
เขา นั่น
ใส่เราแนวใส่ มันจ้อมเข้ามาเลยเด้ เออ ไล่ๆ เข้ามาเลย เริ่มหายใจบ่ออก
นี่เอียน เอียนเนี่ย หลายเลย เริ่มติดต่อระบาดเนี่ย ปลาไหลหรอ
เริ่มเห็นละ
เขาถือตัวปลาเท่าไหร่ ตัวปลาตัวเอียน
ยังว่าอยู่ ขี้ตมมันหลาย มันบ่เกิดง่ายๆ เด้ ปลาคอ มานี่หรอครับ ปลาตัวละ 4-5 โลพุ้นน่ะ
ว่าประมาณเป็นบ่ซื้อเรา บ้านก็ผม
ปลามันน้อย ปลาเลยยิ้มด้วยกันนะ ทำให้กินนี่
ปลาหลายอยู่ แต่ขี้ตมมันก็หลายคือกัน
ปลามันขาดถุงมาเลย มา มา เอาไปเดี๋ยวเบิดไปทำดีใจแล้วมันนั่น
เอาแล้วให้จอด
เออ
นั่น ก่อน มาคิดเดี๋ยวมันมาขายมันเขาอยู่นะ โอ้โหมันมาแล้วของเยี่ยมมันก็บาทแล้ว
แต่ผมว่าคือ
ตาวะ
ไม่รู้ มันก็มีเหรียญบาท มันเช่าผมเหรียญบาทก็อยู่ว่าเหรียญที่
เหรียญก็ขี้ไก่ยังก็คนไทยอยู่อยู่ นี่